สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mamacooking สี่ห้าสองสี่ ครัวแม่บ้านต่างแดนอยากกินอะไรต้องลงมือทำค่ะ วันนี้เราจะมาชวนทำเมนูง่ายๆกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะทำปลาทอดราดพริกกันค่ะ ปลาทอดราดพริกนะคะ วิธีทำก็ง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีการทำกันเลยนะคะ วันนี้เราจะใช้ปลานิลในการทำปลาราดพริกกันค่ะ ตัวไซส์ประมาณนี้นะคะ บั้งแล้วทำความสะอาดแล้วขอดเกล็ดแล้วค่ะ แล้วก็จะมีพริกกับกระเทียมนะคะ โขลกหยาบๆประมาณ สี่ถึงห้า ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำปลา น้ำตาลทราย น้ำมันหอย น้ำมันพืชสำหรับทอดและผัดค่ะ และน้ำเปล่าประมาณ สองร้อยมิลลิลิตร ค่ะ เริ่มจากเราจะตั้งกระทะให้ร้อนจัดนะคะ จนควันขึ้นแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราจะนำน้ำมันพืชเติมลงไปนะคะ วิธีนี้จะทำให้เวลาเราทอดปลาปลาของเราจะไม่ติดกระทะนะคะ ทำง่ายๆค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ เราก็จะนำปลาลงไปทอดให้สุกเหลืองกรอบทั้งสองด้านเลยค่ะ พอทอดปลาจนเหลืองกรอบแล้วนะคะ เราก็จะตักพักขึ้นสะเด็ดน้ำมันเอาไว้ค่ะ จากนั้นเราจะตั้งกระทะอีกใบหนึ่งนะคะ ใส่น้ำมันประมาณ สอง ช้อนโต๊ะค่ะ และนำพริกกับกระเทียมที่เราเตรียมไว้ลงไปผัดให้หอมก่อนค่ะ พอพริกกระเทียมหอมดีแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำลงไปค่ะ ประมาณ สองร้อยมิลลิลิตร ค่ะ นั้นเราจะปรุงด้วยน้ำตาลทรายประมาณ สาม ช้อนค่ะ ซีอิ๊วขาว สอง ช้อน และน้ำมันหอย หนึ่ง ช้อนค่ะ จากนั้นเราจะเติมน้ำปลาลงไปผัดนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมประมาณหนึ่งช้อนค่ะ จากนั้นผัดให้เครื่องปรุงนะคะ เข้ากันดีแล้วมีความข้นค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเราจะนำไปราดบนปลาที่เราเตรียมเอาไว้ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาทอดราดพริกนะคะ ทำง่ายๆ ให้อร่อยไม่ยากเลยค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบเมนูปลาทอดนะคะ แบบไม่ซ้ำซากจำเจนะคะ ก็ลองไปทำตามกันดูค่ะ รับรองว่าอร่อยมากๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์นะคะ สำหรับเมนูนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูต่อไปของช่องเราค่ะ วันนี้ช่อง Mama Cooking สี่ห้าสองสี่ ครัวแม่บ้านต่างแดนต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ